ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน สามหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากกระบุงทอง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วัน ให้อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ยรายเดือนนะครับที่ธนาคารธกสใครสนใจนะครับสามารถที่จะไปฝากกันได้บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรออกแคมเปญบัญชีเงินฝากกระบุงทองระยะเวลาการฝาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วัน ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเงินฝากกระบุงทอง รับดอกเบี้ยรายเดือน โอนเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอน ฝากขั้นต่ำครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่จำกัดจำนวนรับฝากสูงสุด บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า คุณสมบัติผู้ฝากต้องเป็นลูกค้าบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบุ บริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้ผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย สำหรับกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงิน และบริษัทประกันภัย และผู้มีถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยก็สามารถที่จะฝากได้เช่นเดียวกัน บุคคลธรรมดาเปิดบัญชีเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ หรือเปิดบัญชีเงินฝากร่วมไม่เกิน สาม คนต่อหนึ่งบัญชี ระยะเวลาโครงการจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วัน ตั้งแต่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเก้า นั่นเอง การรับดอกเบี้ยแน่นอนว่าแคมเปญนี้นะครับ รับดอกเบี้ยแบบรายเดือน โดยโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอน ตามที่ได้กำหนดเอาไว้ทุกวันสิ้นเดือนนะครับ โดยถอนดอกเบี้ยได้วันที่หนึ่งของเดือนถัดไปเท่านั้นนะ การจ่ายดอกเบี้ยงวดแรกจะเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า จ่ายดอกเบี้ยงวดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเก้า ถอนดอกเบี้ยได้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเก้า บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก สำหรับนิติบุคคลต้องเสียภาษีตามประกาศของกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับ นี่เป็นหนึ่งในแคมเปญน่าสนใจนะครับ จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากกระบุงทอง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วัน เงินต้น สามหมื่น บาทนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ สองร้อยสิบสาม บาท ยี่สิบสี่ สตางค์นะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย อัตราดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่ถูกหักภาษีจ่าย ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันนะครับตัวแคมเปญเงินฝากกระบุงทองนะครับฝากได้ตั้งแต่ วันนี้นะครับจนไปจนถึงนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะยี่สิบ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ